ครับต่อมานะครับเรามาดูวิธีที่2กันนะครับ วิธีนี้จะใช้รูปแบบในส่วนของตัว select นะครับ ก็จะมี select นะครับ ID เนี่ยนะครับผมจะกำหนดเป็น year นะครับ ก็ option นะครับ เดี๋ยว ให้เริ่มต้นที่ปี1990แล้วกันนะครับ ก็มานะครับ ปีปัจจุบันนะ P นะครับ ก็จะเป็น1991นะครับ992 95นะครับ96นะครับ98นะครับ99ทุกคนสามารถข้ามตรงนี้ไปเลยก็ได้นะครับ โอเค ต่อมาก็จะเป็น2,000ใช่ไหมโอเคนะครับเดี๋ยวเราเป็น2,000โอเคนะครับ2,000นะครับ2,001นะครับ2,002ค่อนข้างจะใช้สมาธินะครับ อาจจะช้าหน่อยนะครับทุกคน ก็ใคร ก็ข้ามไปก่อนก็ได้นะครับในช่วงนี้ ผมก็จะค่อยๆพิมพ์ไปนะครับ ต่อมาก็จะเป็น2011นะครับ11 12นะครับ13 13 14 15นะครับ ใกล้แล้วนะครับ ใกล้2024แล้วนะครับ16นะครับ17นะครับแล้วก็8นะครับแล้วก็อันนี้เดี๋ยวผิด18นะครับ9นะครับ ก็2020นะครับ2021 2022นะครับ2023แล้วก็สุดท้ายครับปีนี้นะครับปีล่าสุดนะครับ2024โอเคนะครับดูผลลัพธ์ก่อนนะครับ ก็จะได้บาร์นะครับ เดี๋ยวผมปรับสไตล์หน่อยนะครับ สไตล์นะครับเป็นคาร์ดนะครับ form control นะครับ เอาใหญ่ๆแล้วก็ form control นะครับแล้วก็ขีด LG นะครับ เต ดูใหญ่หน่อยนะครับ อันนี้ที่ใส่อันนี้เข้าไปหน่อยนะครับ เป็นปีนะครับอันนี้ แล้วก็ใส่ที่นะครับ selected โอเคครับปีนะครับเรียบร้อยนะครับ รู้สึกอันนี้จะใหญ่ไปนะครับเอาออกนะครับอันนี้ โอเคครับหลังจากนั้นก็จะเป็นเดือนนะครับ เดี๋ยวก็จะเป็นตัว คออโต้นะครับ ลืมตัว E นะครับ ก็เหมือนเดิมก็ใส่เป็น select เหมือนเดิมนะครับตัวนี้แล้วก็มี option นะครับ option ก็จะเป็น ชั้นแรกก็จะเป็นตัว selected นะครับก็จะเป็นเดือนนะครับ ก็บาร์นะครับ10ตัวนะครับ โอเคนะครับ value นะครับให้ใส่เป็น01นะครับ02นะครับ03นะครับ04 06นะครับ07 8นะครับ09 10นะครับ11แล้วก็12นะครับ อันนี้เกินนะครับลบทิก เดือนนี้ก็จะเป็นเดือนมกรานะครับเราก็ใส่ชื่อไทยไปเลยก็ได้นะครับตัวนี้มกราคมนะครับ กุมภาพันธ์นะครับ เดือนที่3ก็จะเป็นมีนาคมนะครับ เดือนที่4ก็จะเป็นเมษายนนะครับ เดือนที่5ก็จะเป็นพฤษภาคมนะครับ เดือนที่6ก็จะเป็นมิถุนายนนะครับ เดือนที่7ก็จะเป็นกรกฎาคมนะครับ เดือนที่8ก็จะเป็นเดือนสิงหาคมนะครับ เดือนที่9ก็จะเป็นกันยายน เดือนที่10ก็จะเป็นตุลาคมนะครับ11ก็จะเป็น พฤศจิกายนนะครับ ก็เดือนสุดท้ายเดือนที่12นะครับก็จะเป็น ธันวาคมนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ต่อมาวันที่นะครับ วันที่ด้วยนะครับ ก็เปลี่ยนจากคออโต้ไปเดิมเริ่มเปลี่ยนภาษานะครับขอไป ออโต้นะครับโดยตัววันที่เนี่ยนะครับ แต่ละเดือนแต่ละปีเนี่ยมีไม่เท่ากันนะครับ ผมจะใช้การเขียนแบบ auto เอานะครับก็คือ เรียกเดือนกับปีก่อนนะครับแล้วก็ให้แสดงจำนวนวันที่ขึ้นมาที่หลังนะครับ อันนี้ผิดนะครับ ก็จะเป็น select นะครับ select นะครับแล้วก็ id ก็จะเป็น date นะครับ date อันนี้ลืมใส่ id นะครับ โอเคนะครับเรามาต่อกันที่การเขียนสคริปต์นะครับ วิธีการเขียนสคริปต์นะครับ เวลาที่เราเรียก เดือนนะครับแล้วก็กรอกในส่วนของแล้วก็เรียกในส่วนของปีเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็จะให้มันเนี่ยนะครับไปสร้างในส่วนของตัว วันที่ขึ้นมาให้เราเลือกนะครับก็คือตัวนี้ ก็จะเป็น แล้วผมจะสร้างตัวแปรขึ้นมาก่อนนะครับ ก็มี3ตัวนะครับ ก็จะมี year select นะครับ ตั้งอะไรไปก็ได้นะครับ document นะครับ dot get element by id ก็จะเป็น year นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น month นะครับ select มีค่าเท่ากับ document dot get element by id นะครับก็จะเป็น month ก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็น date นะครับ select ก็มีค่าเป็น document element by id นะครับ แล้วก็เป็น date หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ event จะเกิดขึ้นเมื่อเวลาที่เราเลือกตัว month เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นตัว month นะครับ select นะครับ dot ก็จะเป็น add event listener นะครับ ก็คือ event check ของเรานั่นเอง event นะครับ evt แล้วก็รับเบียดเข้ามานะครับ เป็น event นะครับ dot target dot value นะครับ ทีนี้เดียวนะครับ เราต้องนำเป็นส่วนของปีมาด้วยนะครับ ก็จะเป็น const year นะครับ ก็ให้เราเนี่ยนะครับ ไปดึงในส่วนของปีที่เราเลือกมาด้วยนะครับ ก็เป็น year นะครับ select นะครับ dot value นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วผมจะลอง log ให้ดูนะครับ ก็จะเป็น year นะครับ แล้วก็ M M ก็คือเดือนนั่นเองนะครับ เราลองดูนะครับ ตรงนี้ยังไม่ได้ปรับแต่งนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับ เนื่องจากมันจะไม่มีนะครับ เราจะให้มัน disable ไปก่อนนะครับ แล้วก็ แล้วผมจะใส่เป็น class นะครับ form control เข้าไปนะครับ class นะครับ form control โอเคนะครับ อันนี้ disable ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ ใส่เป็น form select นะครับ โอเคนะครับเราเลือกปีนะครับ แล้วก็ เลือกที่เดือนนะครับ ก็จะได้บาร์นะครับ เป็น ปีก็จะได้เป็น1990นะครับ ส่วนเดือนก็จะเป็น เดือนที่1นะครับ01เดือนมกรานะครับหลังจากที่เราเลือกวันที่มาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็จะให้มันสร้างตัวจำนวนวันขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกนะครับ ก็ให้เราเนี่ยนะครับ สร้างตัวแปรขึ้นมานะครับวัด เป็นเขานะครับ of month นะครับ มีค่าเท่ากับ new date นะครับ โดยเราใส่ปีเข้าไปนะครับ ก็จะเป็น parse int นะครับ เราใส่ year เข้าไปนะครับ เป็น y นะครับ แล้วก็ใส่เดือนเข้าไปนะครับ ก็จะเป็น parse int นะครับ อันนี้เราต้องแปลงเป็นตัวเลขก่อนนะครับ มันให้ค่าแบบตัวเลขนะครับ แล้วก็ ใส่ศูนย์เข้าไปนะครับอันนี้ เราลองออกมาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เป็นข้อ โอเคครับแล้วลองดูนะครับ เลือกปีก่อนนะครับ แล้วก็เลือกเดือนนะครับปึ๊บ โอเคนะครับ อันนี้เดี๋ยวนะครับ มันต้อง เข้าด้วย date ด้วยนะครับก็จะเป็น get date นะครับ get date นะครับ ก็คือ get เข้าวันที่เลยว่าเรียกไว้นะครับ ปีนะครับ1990นะครับ แล้วก็ เดือนมกราคมนะครับ ก็จะได้เป็น31วันนะครับ หรือว่าถ้าเราลองเลือกเป็น กุมภานะครับ ก็จะได้เป็น28นะครับ ลองกุมภาปีอื่นบ้างนะครับ กุมภาปีอื่นนะครับกุมภาปีอื่นก็28นะครับ กุมภาปีนี้29นะครับ ปี29วันเห็นไหม มันจะไม่ตรงกันนะครับแบบนี้ ก็หลังจากที่เราได้มาแล้วเรียบร้อยใช่ไหมครับ ก็ให้เราวนลูปนะครับ ก็ให้สร้างขึ้นมาเป็น list นะครับ list element นะครับ list select นะครับ element ก็ได้นะครับ ก็มีค่าเป็นค่าว่างก่อนนะครับ แล้วก็ for นะครับ for ก็เป็น list นะครับ i มีค่าเท่ากับ0นะครับ i มีค่าเท่ากับ1นะครับ ก็ไป i น้อยกว่าหรือเท่ากับตัว count of month นะครับ i ก็บวกบวกไปนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ ก็ให้ตัว date select element เนี่ยนะครับ บวกเท่ากับ option นะครับ ก็เป็น value นะครับเนี่ย ก็มีค่าเท่ากับ ตัว i นะครับ แล้วก็ปิดด้วย option นะครับ ตอนนี้เราจะต้องบวก ตัวเลือกด้วยนะครับ ก็จะเป็น value ก็จะเป็นค่าว่างนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น วันนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้ตัว date นะครับ date select นะครับ dot ที่ inner นะครับ html นะครับ มีค่าเท่ากับตัว date นะครับ select element นะครับ ครับเรามาดูผลลัพธ์กันนะครับ เราเรียกปีก่อนนะครับอาจจะเรียกเป็นปีนี้ก็ได้นะครับปี2024นะครับ เดือนก็ให้เป็นเดือนมกราคมนะครับ แล้วก็วันอันนี้เราต้อง set attribute ด้วยนะครับ disable นะครับเป็น false นะครับ กี่เรียกไปนะครับ2024นะครับ เดือนก็จะเป็นเดือนมกราคมนะครับ ก็จะมี31วันนะครับแล้วเราลองเรียกเป็นกุมภาบ้างครับ กุมภาก็จะมี29วันนะครับ ถ้าเป็นกุมภาของปีอื่นล่ะนะครับ กุมภาปีอื่นก็จะมี28วันนะครับ ก็ได้ไปแล้วนะครับวันเดือนปี ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัว เวลานะครับ dot call auto นะครับ ตัวนี้ผมจะ ใส่ input ให้ดีไปก่อนนะครับ ก็จะเป็นคลาสนะครับ form control นะครับ โอเคอันนี้จะเป็นใช้ time นะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็จะให้เรียกแบบ AM กับ PM เหมือนเดิมนะครับ เช่นถ้าเกิดว่าจะเอา 11 นาฬิกาใช่ไหมครับ ก็ให้เรียกที่ 11 นะครับ แล้วก็ 03 นะครับ ตัวก็จะเป็น AM นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมทำอันนี้มาก่อนนะครับ ผม submit นะครับ จะเป็น button นะครับ แล้วก็ใส่คลาสด้วยนะครับ BTN นะครับ BTN primary โอเคนะครับ ก็จะเป็นบันทึกนะครับ ก็ ID ด้วยนะครับ ID ก็จะเป็นตัว handle นะครับ handle save กันแล้วกันนะครับ หรืออาจจะเป็น handle submit ก็ได้นะครับ เอา handle submit ก็ได้นะครับ ก็ document นะครับ dot get element dot id นะครับ แล้วก็ใส่ id เข้าไป dot add นะครับ event listener นะครับ ก็คือคลิกนะครับ ก็ให้ไปแสดง ก็ให้บันทึกค่าทั้งหมดมานะครับ ก็จะเป็นตัวแรกก็จะเป็น year ใช่ไหม year ก็ให้มีค่าเท่ากับ year select value นะครับ dot value ตัวที่สองก็จะเป็นตัวเดือนนะครับ month select นะครับ dot value แล้วก็วันที่นะครับ dt date นะครับ select dot value อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัว time ใช่ไหมครับ นี่ผมใส่ d นะครับ เป็น time นะครับ ก็ได้เพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ก็จะเป็น time text ไปแล้วก็ time input ไปแล้วกันนะครับ ตัวนี้ เป็นค่าเท่ากับ document dot get element by id นะครับ ก็จะเป็น time นะครับ เวลาเราบันทึกค่าก็คลิกตรงนี้นะครับ time นะครับ มีค่าเท่ากับ time input dot value นะครับ ก็สร้างตัวแปรขึ้นมานะครับ เป็น date นะครับ มีค่าเท่ากับ Y นะครับ ขีด M นะครับ ขีด D นะครับ เป็นแบบ pattern มาตรฐานไปเลยก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ T นะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราให้เติมศูนย์ไปด้วยนะครับ ก็ ลองออกมาดูนะครับ ก็จะเป็นเดทนะครับ เราไปดูครับรู้สึกว่า arrow หายนะครับมันแล้วก็รู้สึกว่าปุ่มอันนี้จะใหญ่ไปนะครับ เราก็ใส่เป็น for auto ก็แล้วกันนะครับ โอเคครับ ก็เรียกปีก่อนนะครับ เอาปีนี้เนี่ยนะครับ24นะครับเดือนนะครับ ก็ ให้เรียกที่เดือน กุมภาพันธ์นะครับ หรือจะเรียกเดือนนี้ก็ได้ครับ เดือนกรกฎาคมนะครับ วันที่เท่าไหร่ครับ เอาวันนี้ก็แล้วกันนะครับ วันที่15นะครับ เวลานะครับ เวลาเนี่ยนะครับ เราใส่นะครับ ตอนนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเราใส่เป็น กดบันทึกนะครับ เราก็จะได้เวลามานะครับเป็น 2024 นะครับ 07 นะครับขีด15นะครับ เวลาก็จะเป็น 11 นาฬิกานะครับ 7 นาทีนะครับ 00 วินาทีนะครับ โดย อย่างที่บอกไปนะครับหน่วยวินาทีเนี่ยนะครับ เราไม่สามารถคำนวณได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เติมสดๆเข้าไปนะครับ นอกจากระบบมันเขียนเองนะครับ มันถึงจะถูกต้องนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเรากรอกเองเนี่ยนะครับ ก็ให้เราใส่00เข้าไปก็พอนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าผมอยากใส่เป็น5 ทุ่มแล้วนะครับ ถ้าอยากใส่เป็น5 ทุ่มเนี่ยนะครับ ให้เราใส่เป็น PM นะครับ ก็จะเป็น5 ทุ่มเห็นไหม นะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าผมอยากใส่เป็นเที่ยงคืนนะครับ ถ้าอยากใส่เป็นเที่ยงคืนเนี่ยนะครับ ก็เป็น12นะครับ12 AM นะครับ ก็จะได้เป็นเที่ยงคืนมา เป็น 12 AM หรือ 00 AM ก็ได้นะครับ ก็จะได้เที่ยงคืนเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็น 12 AM นะครับ 12 AM เนี่ย 2 AM จะได้เที่ยงคืนนะครับ หรือว่าจะใส่เป็น 00 AM ก็ได้นะครับ มันก็จะได้เที่ยงคืนเหมือนกันนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าอยากใส่เป็นเที่ยงนะครับ ใส่เป็นเที่ยงเนี่ยนะครับก็ให้ใส่เป็น12นะครับ PM นะครับ เราก็จะได้เที่ยงบาร์นะครับ หรือว่าใส่เป็น00ก็ได้นะครับ ก็จะได้เป็นเที่ยงบาร์เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าบางครั้งบางทีเนี่ยบางคนอาจจะสับสนได้นะครับ หรือว่าการกรอกแบบนี้เนี่ยอาจจะยุ่งยากไปนะครับ มันก็จะมีวิธีหนึ่งจะ